สวัสดีค่ะทุกคน เหล่าซือมาอีกครั้งนะคะ วันนี้เหล่าซือจะขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ชื่อหวังเหม่เจินนะคะ ทุกคนสามารถเรียกเหล่าซือหวังเหล่าซือหรือทิชาเหล่าซือก็ได้นะคะ จบป.ตรีนะคะ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ แล้วก็เรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยครูเสฉวนนะคะ ทุกคน วันนี้เหล่าซือมาไลฟ์ครั้งแรกนะคะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย วันนี้เรามาในหัวข้อการทักทายภาษาจีนดีไหมคะ เรามาทักทายกัน ปกติแล้วถ้าเราทักทายภาษาจีนกับเพื่อนทั่วๆไปนะคะเราก็ใช้คำว่า你好ก็ได้ แต่ถ้าเราทักทายกับผู้ใหญ่เราอาจจะพูดว่า您好นะคะ หรืออาจจะใช้กับบุคคลที่เรานับถือ หรือจะเป็นบุคคลที่วุฒิสูงกว่าแต่อายุน้อยกว่าเราก็ใช้คำว่า您好ก็ได้ค่ะ ไปเจอเหล่าอาจจะพูดว่า老师好โดยการเอาคำว่า您หรือคำว่า你เนี่ยตัดออกนะคะ ใช้คำเฉพาะเจาะจงแทนหรือใช้ชื่อแทนก็ได้นะคะ เช่นเหล่าซือแซ่หวังใช่ไหมคะก็บอกว่าหวังเหล่าซื่อหาวนะคะ ถ้าเราอยากจะถามว่าสบายดีไหมนะคะ ไม่ใช่แค่สวัสดีนะ สบายดีไหมนะคะ ภาษาจีนก็พูดว่า你好吗ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ทักเหล่าซือได้นะคะ เหล่าซือมาแป๊บเดียว เพราะว่าวันนี้มีถ่ายรูปแล้วก็แต่งหน้าแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะไลฟ์สดกับทุกคน ก็จะมีคอร์สเรียนภาษาจีนที่เหล่าซือเตรียมไว้นะคะ ใครสนใจนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ติดตามได้ที่ TikTok นะคะ แล้วก็จะมี Instagram มี YouTube ด้วยนะ สนใจเรียนภาษาจีน เรียนฟรีได้ที่ YouTube เลยนะคะ ส่วนของทาง Facebook ก็จะมีวิดีโอบันทึกไว้ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ เหล่าซือก็จะมีเขียนอธิบายภาษาจีนสำหรับคนที่ต้องการสนใจเรียนภาษาจีนเริ่มต้นไปศึกษาได้ที่หน้าเพจของเหล่าซือนะคะ วันนี้เหล่าซือต้องไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ